สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูรถ Toyota Fortuner ตัวใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็ ระบบเนี่ยก็ถือว่า full แล้วนะครับเหมือนรถโชว์เลยนะครับ ก็คู่หน้าคู่หลัง Mercury Power Amp Mercury นะครับ ส่วน sub ด้านหลังเป็น Rockford นะครับ คันนี้มาไกลนะฮะเบตงจังหวัดยะลาเลย คันนี้มั่นใจในฝีมืองานติดตั้งของทาง Mirage เป็นอย่างมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่าภายในเนี่ยเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาดู sub กันก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ
โอเค
อันนี้เป็นตู้นะครับ ตู้ของ Fortuner อันนี้เราสามารถที่จะเอาเบาะลงมานะครับ เบาะแถว3ลงมา แล้วก็ปรับพนักพิงนะครับ ให้เอนได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เพราะว่าตัว sub เนี่ย เบสลึกนะครับ แล้วก็นุ่มนะครับ เป็นของ Rockford นะครับ อันนี้เป็นรุ่นพันนะฮะ P2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับว่างานติดตั้งเป็นแบบไหนยังไงนะครับ คันนี้ใส่ full range ของ Mercury ด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถToyota Fortuner ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ system คันนี้ก็คือใช้ระบบเดิมนะครับ ใช้หน้าจอเดิมของ Toyota เลยนะครับ ก็ใส่ชุดปลั๊กปลดระบบเพิ่มดิจิตอลทีวีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนช่องดิจิตอลทีวีได้ที่ control พวงมาลัยได้เลยนะครับ คือเพิ่มกล่องควบคุมมันเข้าไปทำให้เราการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องใช้รีโมทแล้วนะครับ แล้วคันนี้ก็มีการเพิ่มทีวีเพดานนะครับ ใส่ลำโพง ของ Mercury ทั้งเซตเลยนะครับ คู่หน้าคู่หลัง Power Amp นะครับ แล้วก็ มี sub นะครับ แล้วก็มีการหล่อเสาเพิ่มลำโพงเสียงกลางเป็นของ Full Range นะครับ ถือว่า เสียงคันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ ทีวีเพดานก่อนเลยดีกว่านะครับ หน้าตาของทีวีเพดาน Advance ครับ ตัวนี้ครับเป็นไฟฟ้าครับ เป็นการสไลด์ไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ต้องเอามือไปง้างแล้วนะครับ ตัวนี้ให้ภาพคมชัดสูงเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในรุ่นอื่นในท้องตลาดแล้วเนี่ย ตัวนี้ถือว่ารายละเอียดภาพดีมากนะครับ คือติดไปไม่ผิดหวังครับ บอกได้เลยคือภาพคมชัดมากๆตัวนี้ เห็นไหมครับ เปิดปิดไประบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วไฟก็ยังให้ไฟที่เป็นสีขาวนะฮะ ไฟก็ยังเหมือนไฟเก๋งของตัว Fortuner ด้วยนะครับ อันนี้ ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสหมดนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่มี ปุ่มให้กดแล้วนะครับ สัมผัสแตะเบาๆนะฮะทุกอย่างนะครับ เนี่ยฮะกดปิดเห็นไหมฮะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด จอก็จะปิดเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ ไฟดับหมดแล้วครับ ตอนนี้ไฟตัวนี้ดับหมดแล้ว นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าจอเดิมนะครับ เพิ่มระบบดิจิตอลทีวีเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างเนี่ย จะควบคุมผ่านปุ่มที่พวงมาลัยที่ผมจิ้มฮะเพิ่ม volume นะครับ เปลี่ยนช่องต่างๆนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยฮะ เหมือนเราเปลี่ยนเป็น track เพลงปกตินะครับของส่วนนี้ก็ทำให้การใช้งานเนี่ย
ด้านนายจำเริญ
ง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปหยิบรีโมทมาจิ้มหาตามแมวแล้วนะครับ
ต้องไปกันแล้วค่ะ
นะครับก็คือตรงส่วนนี้ในการใช้งานดิจิตอลทีวีแล้วก็ยังเล่นหนังผ่าน USB thumb drive ได้ด้วยนะครับในส่วนของดิจิตอลทีวีตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่น W2 แล้วนะครับตัวนี้ความคมชัดสูงฮะ รับได้สบายๆนะครับ อย่างนี้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันบ้างนะครับ เล่นผ่าน USB ครับผม อันนี้มาในส่วนของรายละเอียดแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ลำโพง Mercury ครับ เป็นลำโพง Full Range นะครับ ตัวนี้ หล่อเสานะครับ แล้วก็ใส่ tweeter นะครับ ของ Mercury เข้าไปนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้แอม Mercury เป็นรุ่นรองท็อปแล้วครับ นะครับหล่อเสาฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่า
Want your revenge, you and me can write a bad romance. I want your loving and your lover's revenge. You and me can write a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance.
เป็นไงบ้างครับ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าเป็น system ที่ full ไหมก็ถือว่า full นะครับในความคิดของผมนะฮะก็มีหล่อเสาเพิ่ม full range นะครับแล้วก็แอมเนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปแล้วนะครับเป็นรุ่น Classic Series นะครับเป็นรุ่น 4,200 แล้วก็ 800.1 ในส่วนของ class D นะครับด้านหลังเป็น sub Rockford นะครับ P2 นะครับตัวนี้ให้เสียงนุ่มลึกนะครับรายละเอียดเสียงดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับลองสอบถามเข้ามานะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของการติดตั้งต่างๆต้องการเสียงแบบไหนเนี่ยลองเข้ามาฟังกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ ถ้ามาทางซีคอนสแควร์นะครับวิ่งตรงมานะครับเลยแมคโครบิ๊กซีศรีนครินทร์มา1กิโลเมตรนะครับติดกับปั๊มน้ำมันเอสโซครับคือถ้าพี่วิ่งเลยปั๊มเอสโซไปแล้วแสดงว่าเลยร้านเราแน่นอนแล้วนะครับก็ยังไงลูกค้าที่สนใจนะครับก็สอบถาม ผมนะครับคุณตั้มแล้วก็ติดต่อทางคุณฝ้ายได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆในคลับนะครับ ยินดีรับใช้บริการทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับ ผมมีอะไรเจ๋งๆใน Toyota TRD นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ